อูอูคูเลเล่ โอ้เจ้าเครื่องดนตรีตัวนิด คนมักเข้าใจผิด คิดว่าเป็นกีตาร์ แต่พอลองนับสายไปมา มีสี่เส้นนา เขาเรียกจะว่าอะไร ใคร จะเรียกจะว่าอะไร ใคร จะว่าจะเป็นอย่างไร เพราะใจ ฉันมีแต่เธอ ชีวิตจึงเจอ กับความเพลิดเพลิน อูคูเลเล่
สวัสดีค่ะ พบกับรายการอูคูเลเล่พาเพลินค่ะ ที่จะนำพาให้เพลิดเพลินไปกับโลกของอูคูเลเล่เกร็ดความรู้ที่คุณไม่เคยชมจากที่ไหน ศิลปินอูคูเลเล่ที่เด่นดังทั่วโลกจะมาแนะนำให้คุณได้รู้จักที่นี่ รวมทั้งของสะสมหาดูยาก กูรูประจำรายการของเราแหมต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นรอช้าอยู่ทำไมล่ะคะ ไปพบกับช่วงแรกกันเลย เปิดโลกอูคูเลเล่ค่ะ
เมื่อคราวที่แล้วนะครับเราคุยกันถึงการเดินทางของอูคูเลเล่เนี่ยจากโปรตุเกสมาฮาวายจากฮาวายไปแผ่นดินใหญ่ คราวนี้มาลองดูกันครับว่า จากจุดนั้นเนี่ยมันเดินทางยังไงมันถึงจะไป อยู่กว้างไกลทั่วโลกได้นะ เริ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือว่าที่ผมเคยเล่าไว้แล้วนะพระราชาของฮาวายสมัยนั้นเนี่ย ท่านต้องการให้ประชากรเยอะขึ้นเพราะว่าชาวเกาะมันไม่เยอะ แล้วก็ยังมีความเสี่ยงที่ว่าอเมริกาเนี่ยจะมายึดอำนาจด้วยนะท่านก็กลัวอยากได้คนเยอะๆได้มีกำลังเยอะๆก็เลยชวนคนโปรตุเกสมานะ โปรตุเกสมาหมดแล้วคนยังน้อยอยู่ เขาก็เลยมีก๊อกสองครับไปชวนคนญี่ปุ่นกับคนฟิลิปปินส์มา นี่เรื่องนี้เกิดขึ้นแบบเกือบ200 ปีแล้วนะฮะชวนมาปุ๊บคนญี่ปุ่นกับคนฟิลิปปินส์ก็มาตั้งรกรากอยู่ที่ ฮาวาย เวลาผ่านไปจากการเป็นคนทำไร่อ้อยนะฮะก็จะกลายเป็นเจ้าของธุรกิจเริ่มมีเงินมีทองก็กลับบ้านไปเยี่ยมญาติที่ญี่ปุ่นนะ แต่อูคูเลเล่เนี่ยเสน่ห์ของมันคือมันเล็กเหลือเกินนะครับมันเอาไปไหนด้วยได้แล้วก็ ยุคนั้นไม่มีวิทยุนะอย่างที่เล่าเขาก็เอาไปด้วยไปเล่นสนุกสนานคนญี่ปุ่นกลับบ้านมาเยี่ยมญาติก็เอาอูคูเลเล่ติดตัวไปด้วยครับ ก็เลยทำให้อูคูเลเล่เนี่ยเดินทางไปถึงประเทศญี่ปุ่นนะฮะสักพักเดียวนะอูคูเลเล่เนี่ย ประมาณ ต้นปี 1950 นะตอนนั้น เข้าไปปุ๊บก็จะมีผู้ผลิตอูคูเลเล่ของญี่ปุ่นเกิดขึ้นแล้วยี่ห้อคิวายะครับเขาเริ่มผลิตเมื่อปี จริงๆเขาผลิตอย่างอื่นมาก่อนนะครับแต่ว่าเริ่มผลิตอูคูเลเล่เนี่ยเมื่อปี 1957 นะฮะ ก็ทำให้อูคูเลเล่มาถึงญี่ปุ่นอย่างที่ว่ามีผู้ผลิตเลยเนี่ยปี 1957 ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็จะมีการนำเข้าจากฮาวายจะมี การเลียนแบบบ้างอะไรบ้างนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเมื่อปี 1960 เนี่ยเขาจะมีสถานที่หนึ่งกำเนิดขึ้นที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นรีสอร์ทฮาวายยกวัฒนธรรมฮาวายมาที่ญี่ปุ่นเลย ไอเดียนี้เกิดจากคนที่ มีญาติพี่น้องอยู่ที่ฮาวายแล้วก็เดินทางมาญี่ปุ่นแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันเห็นอะไรดีก็เอามานะเมืองนี้มันเป็นเมืองที่เป็นเหมืองแร่เก่าเหมืองแร่มันเกิดทำการทำเหมืองไม่ได้แล้วเปลี่ยนเทคโนโลยีนะดีบุกไม่มีใครใช้แล้วเหมืองก็ร้างก็เลยมาเปลี่ยนให้มันเป็นรีสอร์ทฮาวาย นะเป็นธีมฮาวายเลยก็มีอูคูเลเล่เข้ามามี hula dance เข้ามาคนญี่ปุ่นเห็นก็ชอบมากนะไม่เคยเห็นมาก่อน เรื่องเดียวกันเลยเหมือนสมัยที่มันมาจากโปรตุเกสแล้วคนฮาวายตื่นเต้นกับมันคราวนี้คนญี่ปุ่นก็ตื่นเต้นกับมันมั่งนะฮะเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 1960 เป็นอูคูเลเล่บูมครับทั่วญี่ปุ่นเลยใครๆก็เล่นใครๆก็เต้นระบำฮูล่าใครๆก็อยากเล่นอูคูเลเล่กันทำให้มันเข้ามาในประเทศญี่ปุ่นนะฮะ โด่งดังไปหมด เมื่อปีประมาณยุค 1960 ครับ นะฮะแล้วหลังจากญี่ปุ่นเนี่ย มันเป็นเรื่องเศร้านิดนึงครับมันมีการมาของศิลปินระดับโลกอีกท่านหนึ่งชื่อว่าเอลวิสครับ เอลวิสเนี่ยเขาเข้ามาในวงการดนตรีประมาณปลายยุค 60 นั่นแหละครับเข้ามาปุ๊บเขาไม่ได้มากับอูคูเลเล่ครับเขามากับกีตาร์เลยทำให้หลังจากช่วงเวลาที่มันบูมสุดขีดที่ญี่ปุ่นเนี่ยอูคูเลเล่ทั่วโลกเสื่อมถอยลงไปเลยฮะเพราะว่าเป็นการมาของ rock and roll นะฮะเอลวิส มากีตาร์บีเทิลส์มากับกีตาร์แล้วก็หลายๆคนมากับกีตาร์ครับก็เข้าสู่ยุคมืดของอูคูเลเล่ แต่ในยุคมืดเนี่ยเขาไม่ได้หยุดเล่นนะก็ยังมีศิลปินต่อเนื่องเลยแต่ว่า เหมือนอยู่นอกแสงไฟครับไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่นะฮะ จวบจนมาเมื่อปี 1990 เนี่ยครับจะมีศิลปิน ชาวญี่ปุ่นสายเลือดฮาวายคนหนึ่งถือกำเนิดขึ้นมาครับก็คนที่เราดูตั้งแต่คลิปแรกนะฮะคุณเจคชิมาบุคุโร่ครับเขา มานำเสนออูคูเลเล่ในรูปแบบทันสมัยไม่ได้เอามาเล่นเพลงฮาวายโบราณไม่ได้มาเล่นเพลงคลาสสิกเขามาเล่นเพลงสมัยใหม่เลยฮะด้วยลีลาและท่าทางแบบร็อกเลยฮะเป็นร็อกเกอร์เลยฮะแต่ว่าอุปกรณ์ของเขาเนี่ยคืออูคูเลเล่ ท่านนี้มีส่วนสำคัญนะให้ผมกะเอาน่าจะประมาณ 80% เลยที่ทำให้อูคูเลเล่บูมเนี่ยกลับมาอีกครั้งนะคนเห็นอูคูเลเล่จากที่จะเห็นว่าเป็นเครื่องดนตรีจากยุคก่อนสมัยก่อนที่มันเริ่มเอาแล้วเนี่ยกลายเป็นมาอินใหม่นะครับเพราะว่าเห็นลีลาการเล่นนั้นร้อนแรงของเขาแล้วก็เพลงที่เขาเลือกมาใช้เนี่ยเป็นเพลงสมัยใหม่ แล้วจากคุณเจคเนี่ยก็จะมีคนนู้นคนนี้คนนั้นเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะทำให้อูคูเลเล่เนี่ย เริ่มกลับขึ้นมาบูมคราวนี้มันไม่ได้บูมเป็นหย่อมๆนะเพราะว่ามันสู่ยุคอินเทอร์เน็ต ยุคที่มี social network ครับ มีการโพสต์คลิปใน YouTube อะไรต่างๆอูคูเลเล่ก็กระจายไปทั่วโลกทำให้กระแสอูคูเลเล่บูมเนี่ยเริ่มขึ้นประมาณ ปี 2009 นะ2009 จนถึงปัจจุบันเนี่ยครับ ทยอยบูมกันเป็นทีละประเทศทีละประเทศนะครับ นี่ก็คือความเป็นมาของอูคูเลเล่ จากแผ่นดินใหญ่มาที่ญี่ปุ่นซบเซาชั่วระยะหนึ่งแล้วก็เฟื่องฟูอย่างสุดขีดอีกครั้งในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นจบประวัติอูคูเลเล่อย่างคร่าวๆครับตั้งแต่วันแรกของมันจนถึงปัจจุบันครับมาดูอูคูเลเล่ญี่ปุ่นยี่ห้อหนึ่งกันดูดีกว่าครับเป็นยี่ห้อที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศญี่ปุ่นนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยเป็นอูคูเลเล่ที่มีคุณค่ามากนะฮะเป็นอูคูเลเล่ที่มีราคาสูงแล้วก็เป็นของที่ดีมากนะฮะทั่วโลกยอมรับว่าเป็นอูคูเลเล่ ที่ เจ๋งที่สุดแบรนด์หนึ่งของโลกแต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยครับ มันเป็นแบรนด์นี้ครับอันนี้คือ2ตัวนี้ดูเผินๆมันจะเหมือนกันครับจริงๆมันคนละแบรนด์กันอันนี้คือมาตินนะฮะมาตินผลิตอูคูเลเล่จำนวนมากครับเมื่อยุคประมาณยุค 1960 ยุคที่อูคูเลเล่บูมนะครับแล้วก็เข้ามาที่ญี่ปุ่นสมัยนั้นญี่ปุ่นเป็นนักกอล์ฟนะไม่ใช่เหมือนสมัยนี้ญี่ปุ่นเจออะไรกอล์ฟหมดเหมือนจีนในปัจจุบันนะครับก็นี่เลยเขาก็ทำมาตินออกมาเนียนเนียนสุดฤทธิ์นะเหมือนกันเดะในราคาที่ถูกกว่านะครับคนญี่ปุ่นก็ใช้กัน แล้ว มันจะเมื่อถึงยุคหนึ่งที่ผมเล่าเมื่อกี้ว่าเมื่อเอลวิสมาเมื่อบีเทิลส์มาอูคูเลเล่เนี่ยซบเซามาตินไม่ผลิตแล้ว เลิกไปเลยนะเพราะว่ากีตาร์มันมาแรงก็เลิกไปแต่ว่าไอ้นี่ยังอยู่ครับคิวายา นั้นตั้งแต่ยุค 60 มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย มาตินเลิกผลิตไปประมาณ 20-30 ปีนะผลิตแบบน้อยมากหรือไม่ผลิตเลยแต่คิวายายังคงผลิตอยู่แล้วก็ เป๊ะเป๊ะทุกอย่างยังคงรักษา ตำรับอูคูเลเล่แนวเดียวกับมาตินนะเอาไว้จนในที่สุดมันกลายเป็นอูคูเลเล่ที่คนที่อยากจะได้ไอ้มาตินตัวนี้ก็ต้องมาใช้คิวายาเพราะว่ามาตินมันไม่มี แต่ปัจจุบันเนี่ยอูคูเลเล่บูมอีกแล้วมาตินกลับมาแต่กลับมาคราวนี้ราคาเท่ากันแล้วไม่เหมือนแต่ก่อนเพราะว่าคิวายามันเปลี่ยนจากคนก๊อปเนี่ยกลายเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งไปเลยที่คนทั่วโลกนิยมแล้วก็ ให้ความเชื่อถือมันเยอะเหมือนกันนะครับนี่คืออูคูเลเล่ญี่ปุ่นครับ เรามาลองฟังเพลงของศิลปิน เชื้อสายญี่ปุ่นดูครับที่เขาเล่นอูคูเลเล่แบบนี้นะครับจนเป็นที่โด่งดังครับโอตะซังครับ คราวนี้นะครับเราได้มารู้เรื่องเกี่ยวกับอูคูเลเล่ที่เดินทางมาที่ญี่ปุ่น สู่ยุคซบเซาแล้วก็ สู่ สมัยใหม่ของมัน คือยุคที่มันกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับ พอหมดลงแล้วครับครั้งนี้ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคราวหน้าครับ ผมมีอะไรเกี่ยวกับอูคูเลเล่ที่น่าสนใจมาฝากอีกครับ
บอกแล้วไงคะว่าประวัติศาสตร์ของอูคูเลเล่นั้นน่าติดตามไม่แพ้หนังภาคต่อดังๆของฮอลลีวูดเลยก็ว่าได้นะคะ คราวหน้านะคะจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปที่ไหนต้องตามรอยอูคูเลเล่ไปที่นั่นให้ได้ค่ะ และอย่าลืมติดตามชมนะคะ และช่วงนี้ค่ะอาจารย์บอลรออยู่แล้วนะคะ ที่โรงเรียนไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆครับผมแล้วก็อโลฮาด้วยครับผมวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับจากคราวที่แล้วที่เราลองเล่นเพลงง่ายๆไปเพลงหนึ่ง เอ๊ะนี่ผมเล่นแค่2ครั้งนี่นะคราวที่แล้วผมบอก4ครั้งใช่ไหมคราวนี้ให้ลองพัฒนาครับผมลองเล่นเป็นอย่างละ2ครั้ง 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2ไอ้ที่เราจับอันนี้แหละครับผม คือคอร์ดแล้วครับ วันนี้เราจะคุยเรื่องคอร์ดใช่ไหมครับนี่คือคอร์ด C ครับผมแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ตอนแรกผมขออธิบายก่อน นิดหนึ่งว่า คอร์ดเนี่ยเรามาใช้ทำอะไรในเพลงนะครับผมว่า ถ้าเกิดสมมติย้อนไปในสมัยอดีตกาลนานเนิ่นมาแล้วเนี่ย ดนตรีเนี่ยสิ่งที่เกิดสิ่งแรกผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของจังหวะแล้วก็เสียง ฮัมออกมาครับเป็นทำนองหรือสิ่งที่เราเรียกว่าเมโลดี้นั่นเอง อย่างเมื่อกี้ครับตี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 นี่คือเมโลดี้นั่นเองนะครับผม เมโลดี้คือโน้ตที่ เปล่งออกมาสูงสูงต่ำต่ำและมีจังหวะมี rhythm นะครับมีลีลาจังหวะที่ มีส่วนที่เปล่งเสียงและส่วนที่เงียบนะครับนั่นคือเมโลดี้ และคราวนี้เพลงเนี่ยเต็มเพลงได้ก็เพราะว่ามันมีอีกส่วนหนึ่งมาเสริมด้วยครับในตอนหลังๆที่นอกจากในสมัยก่อนมีเมโลดี้อย่างเดียวเติมมาเสริมมามีเรื่องของ harmony ครับผมหรือเสียงประสานนั่นเอง เมื่อกี้เราเล่นเมโลดี้ตรงนี้นะครับ ที่เล่น2ทีนะครับตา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  นะครับ harmony มันคือ อยู่เนี่ยครับ โน้ต C E G โน้ต G C E คือคอร์ด C นั่นเองนะครับผม พอเล่นรวมกัน เห็นไหมครับมีทั้ง harmony และมีทั้งเมโลดี้ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบนะครับก็เหมือนกับว่าเมโลดี้วิ่งไปวิ่งมา harmony นะครับผมเป็นเหมือนฐานครับผมที่มารองรับไม่ให้มันเมโลดี้มันโดดเดี่ยว และในอูคูเลเล่ที่เราจะเล่นกันในตอนเริ่มต้นนี้นะครับเราจะใช้เครื่องดนตรีเก่าแก่ของเราชิ้นหนึ่งครับเล่นเมโลดี้ นี่ครับใช้ปาก ใช้นี่เล่น harmony ในที่นี้คือเล่นคอร์ด นะพูดง่ายๆคือเราจะร้องเพลงแล้วก็ตีคอร์ดเล่น harmony นั่นเองนะครับวันนี้เรามาทำความรู้จักกับคอร์ดแรกก่อนครับคอร์ด C เมื่อกี้ เขียนไปแล้วใช่ไหมครับตรงนี้ เอานิ้วนางข้างซ้ายนะครับจับไปที่ fret ที่3ของเส้นที่1ครับผม แค่นี้เองครับง่ายมากคอร์ด C ลองดีคอร์ด C พร้อมกันนะครับนับ4ครั้ง1 2 3 3 4 1 2 3 4 โอเคนะครับคอร์ด C นะครับ ฮึบวางก่อน C คอร์ดหรือคอร์ด C นะครับผมถ้าเกิดสมมติว่าเราเขียน ดูนะครับ เป็นไดอะแกรมคอร์ด เป็นตารางคอร์ด ตรงนี้ครับ แน่ เล่นเกมทายปัญหากันดีกว่าครับตอนนี้ ถ้าคอร์ด C จับแบบเมื่อกี้นะครับได้รูปนี้ มันจะมีคอร์ดนึงครับคอร์ด G7 ผมเขียนรูปให้ ถ้ารูปนี้ครับ ใช้3นิ้วเลยจับแบบไหน ลองดูครับ ถ้าเป็นผมนะครับผมก็จะดูก่อนว่า สายไหนนะ ที่ต้องจับก็คือมีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ลองดีไซน์ครับว่าใช้นิ้วไหนจับ ผมจับแบบถูกต้องเลยแล้วกันอย่างนี้นะครับ เอานิ้วชี้นะครับไว้ที่เฟรตที่1ของเส้นที่2นิ้วกลางไว้ที่เฟรตที่2ของเส้นที่3อีกนิ้วนึงนะครับนิ้วนางครับไว้ที่เฟรตที่3นะครับของเส้นที่1นะครับไอ้เฟรตที่2ของเส้นที่1นะครับ เสียงเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วหลายๆคนบอกว่าจับอย่างนี้ก็ได้นี่ แน่นอนครับเสียงเหมือนกันครับอยู่ใน position เดียวกันด้วยแต่ผมมีเคล็ดลับบอกนิดนึงครับถ้าเกิดเวลาเราจับคอร์ดนะครับ เราจะต้องพยายามจับรูปแบบนิ้วให้เปิดมือออกไปด้านนอก อ้าวเพราะอะไรล่ะเดี๋ยวลองดู ถ้าเกิดสมมติผมจับอย่างนี้เสียงเหมือนกันเป๊ะเลย เนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะถ้าผมจับอย่างนี้ position มือบิดเข้ามาข้างในเกิดอะไรขึ้น ผมจะเล่นรูปแบบนี้ด้านใน อ้าวไปไม่ได้ครับผมติดมือตัวเองถ้าเราบิดเข้ามานะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราจับงี้ข้างนอก บิดมือไปข้างนอกนะครับ เข้ามาเห็นไหมครับถึงไหนถึงกันเลยครับเนี่ยฮะเข้ามาถึงตรงนี้เลยก็ยังได้ โอเคนะครับจำไว้นะครับว่าคอร์ด C ใช้นิ้วเดียวไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าเกิดคอร์ดใช้หลายนิ้วเนี่ยเราจะต้องบิดมือออกไปข้างนอกด้วยถ้าไม่จำเป็นอย่าบิดเข้ามาข้างในแต่ไม่มีบางคอร์ดครับที่จะต้อง บิดมือเข้ามาข้างในอย่างคอร์ด augmented อะไรอย่างเงี้ย ประหลาดประหลาดไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ว่ากันในโอกาสหน้านะครับ คราวนี้เราลองดีดคอร์ด C นะครับ4ครั้ง สลับกับ G7 4ครั้งครับตอนแรกอาจจะยังไม่ได้นะแต่ลองดูก่อนครับ1 2 3 4 1 2 3 4 G7 3 4กลับมา C 1 2 3 4 G7 1 2 3 4 ลองดูนะครับผมคราวนี้เวลาดีดเนี่ยทำไงให้มันจังหวะเท่ากันเวลาเปลี่ยนคอร์ดลองตบเท้าไปด้วยครับ อันนี้เหมือนเท้าผมนะครับตบเท้าปั๊บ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 เมื่อกี้สังเกตได้ว่า ผมเล่นผมโยกหัวไปด้วยนะผมไปทั้งตัวเลย1 2 3 4ลองดูนะครับ1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 มีนิดนึงครับ หลายคนบอกว่ายังเปลี่ยนไม่ทันแน่นอนครับเพราะตอนนี้เรารู้สึกว่าเราควบคุมนิ้วตัวเองไม่ได้เราค่อยๆนะครับค่อยๆหัด ลองดูวิธีนี้ครับ เราจับ G7 นะครับ เราจะเปลี่ยนมาคอร์ด C ง่ายไหมฮะง่าย C ไป G7 ที่เราบอกว่าเป็นปัญหาทำเหมือนกันแล้วครับเพียงแต่ว่าทำ กลับกัน ตอนแรกวิเคราะห์ก่อนครับนิ้วไหนเอ่ยที่เราใช้ซ้ำกัน คอร์ด C G7 อ๋อนิ้วนางนี่เองแต่มันอยู่คนละช่องกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเปลี่ยนเนี่ยสิ่งแรกที่เราทำเราก็คือเลื่อนนิ้วนางไปช่องที่2จาก3ไป2แล้วเราจะไม่ปล่อยอย่างนี้ครับปล่อยปุ๊บแล้วก็แบบ มาโฟกัสหาใหม่หาจุดใหม่แล้วลง ยกขึ้นนิดเดียวพอครับแล้วเลื่อนไป และเราสามารถทำหลายๆอย่างได้ในเวลาเดียวกันครับ ปล่อยถอยกลับมานะครับเอา2นิ้วนี้ลงไป ทำพร้อมๆกันครับ ไม่ใช่แบบตึ๊ดแล้วก็ตึ๊ดตึ๊ดใน3จังหวะแต่ถ้าเกิดทำ2จังหวะถ้าทำ2จังหวะก็เป็นตึ๊ดตึ๊ด ทำให้เป็นจังหวะเดียวปึ๊บแค่นี้เองครับ ดีไซน์การ เคลื่อนไหวนิ้วให้น้อยที่สุดครับผมให้ขยับตัวแบบสวยๆน้อยๆลองดูนะครับ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 คราวนี้2คอร์ดที่เรารู้ครับ C กับ G7 เราสามารถไปเล่นเพลงได้แล้วเพลงหนึ่งทุกคนต้องเคยได้ยินเพลงนี้แน่นอนเลย นะครับเดี๋ยวผมจะ ลองเล่นไปพร้อมกันนะครับเดี๋ยวดูคอร์ดนะครับในจอนะครับผม มันจะเล่น C กับ G7 สลับกันไปมา แต่ว่ามันจะไม่4ครั้งเสมอไปนะครับมันจะมีท่อนสุดท้ายครับผมที่เล่นแค่อย่างละ2ครั้ง เดี๋ยวลองดูนะครับ3 4หนูมาลีมีลูกแมวเมียวเปลี่ยนเป็น G7 ครับลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวกลับมา C แค่อีกทีหนูมาลีมีลูกแมวเมียว G7 คนมันดูคล้ายกลับมา C เห็นไหมครับเนื้อเพลงไม่เต็มครับเพราะผมคอยพูดว่ามันคือ G7 หรือ C คราวนี้ดูมือผมแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวข้างล่างเนี่ยเราจะเปลี่ยนคอร์ดไปให้ด้วยว่าจะขึ้นได้ว่าเป็น C หรือเป็น G7 ท่อนสุดท้ายเพลงนี้มี4ท่อนนะครับท่อนสุดท้ายนะครับ มันจะ เล่นอย่างละ2ทีเท่านั้น ตอนแรก1 2 3 4นะครับ G7 1 2 3 4นะครับกลับมา C นะครับ1 2 3 4แล้วกลับมา G7 1 2แล้วก็ C 3 4ซึ่งเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาบอกนะครับว่า ทำไมเราถึงไม่นับว่า1 2 1 2ทำไมต้องเป็น1 2 3 4โอเคนะครับแต่ทีนี้อยากให้ลองเล่นไปพร้อมๆกันก่อนครับผมจะร้องเนื้อเพลงไปด้วยนะลองเล่นไปพร้อมกันครับ3 4หนูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวหนูมาลีมีลูกแมวเมียวขนมันดูคล้ายสำลี เอ๊ะ ผมบอกว่าอย่างละ4ครั้งนี้1 2 1 2 1 2 3 4แล้วทำไมถึงมีเกินมาครั้งหนึ่งทั้งหมดติดไว้คราวหน้าครับผมเพื่อที่จะบอกมันคืออะไรอ่ะ ซ้อมอีกครั้งนึงครับไป3 4หนูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวต้องเท่ากันนะครับลูกแมวเมียวหนูมาลีมีลูกแมวเมียวขนมันดูคล้ายสำลี โอเคครับฮัลโหลฮะตั้งใจฝึกซ้อมนะครับเดี๋ยวเจอกันคราวหน้าครับผมสวัสดีครับ
อันแน่เริ่มเป็นเพลงกันแล้วใช่ไหมล่ะคะกับอูคูเลเล่ตัวโปรดของคุณสำหรับน้องๆท่านไหนที่ยังไม่มีก็คงต้องหยิบยืมกันไปเล่นก่อนนะคะมีอูคูเลเล่เพียงแค่ตัวเดียวแต่ว่าชวนเพื่อนๆมาเล่นแจมกันแถมได้เพื่อนเพิ่มอีกต่างหากนะคะช่วงนี้ใครเหงาๆก็นำเจ้าเครื่องดนตรีตัวน้อยนี่แหละค่ะมาเป็นเพื่อนใจคลายเหงากันไปได้บ้างสำหรับอูคูเลเล่พาเพลินในวันนี้คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะแต่ว่ายังมีเรื่องราวดีๆให้คุณผู้ชมอีกแน่นอนแต่ว่าพบกันใหม่คราวหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
อู อูคูเลเล่ โอ้เจ้าเครื่องดนตรีตัวนิด คนมักเข้าใจผิดคิดว่าเป็นกีตาร์ แต่พอลองนับสายไปมา มีสี่เส้นนา เขาเรียกจะว่าอะไร ใคร จะเรียกจะว่าอะไร ใคร จะว่าจะเป็นอย่างไร เพราะใจ ฉันมีแต่เธอ ชีวิตจึงเจอ กับความเพลิดเพลิน